ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ามื้อนี้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งคอกควายงามนะครับ มาเบิ่งคอกควายเงินล้านนะครับต้านบ่อยู่พี่น้องเฮา ต้านบ่อยู่ต้านแรงเอ่อกดดันบ่อยู่ ตามที่ อ่าพี่น้องนะครับ โทรหาผม นะครับพี่น้อง โทรหาผมบ่ได้โทรหาเจ้าของควายได้โทรหาผมว่าไปเปิดในเปียงไปถ่ายให้เบิ่งในเปียง คอกควายเพิ่นให้เกียรติไหมเพิ่นว่า โทรมาหลายแล้วก็เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องครับผมก็ต้อง ได้โทรหาเจ้าของควายเพิ่นตัวบัดนี้ <laughs> เป็นไดมีควายมีหยังบ่แล้วก็ว่ามีอยู่ก็เลี้ยงอยู่แล้วว่านะครับแต่ว่าก็น้ำเลี้ยงน้ำหยังก็อาจสิบ่ทันถึงทอเก่าแต่ว่าก็ห้ามเจีย อ่าผู้เพิ่นติดตามผู้เพิ่น ยังเบิ่งคือเก่านะครับผู้เพิ่นผ่านจากตัวก้อนไปอยากได้ไปเลี้ยงนะพี่น้องเฮาอยากได้ไปพัฒนาต่อนะครับมาหูจักกับเจ้าของควายซะก่อน สวัสดีครับพี่พอครับ
สวัสดีครับ
รายงานตัวตัวเฮาสู้พี่สู้น้องเฮาฟังตัว
ครับ ผม ผมพ่อเกียรติบ้านสาวัตถีคือเก้าละ
นี่ผมให้เกียรติเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ผมให้เกียรติบ้านสาวัตถีขึ้นตำบล
ตำบลสาวัตถีอำเภอเมือง
สาวัตถีอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่น
จังหวัดขอนแก่น นะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะพอครับ
ครับเบอร์โทร ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสี่หกห้า
สองสี่หกห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ครับ
เนี่ยนี่ผมให้เกียรติเนาะพี่น้องครับอ่าระดับให้ผมผมก็นับถือเพิ่นเป็น อ่าเป็นอาจารย์นะครับผู้เพิ่น แนะนำนะครับว่าตัวนั้นตัวนี้จังสันจังสี่ราคานั้นค่านี้พ่อไปพ่อมาพ่อเลี้ยงนะครับนี่แหละผู้หนึ่งเป็นผู้หนึ่ง นะครับที่เพิ่นแนะนำนะครับประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเฮา ควายแต่ละตัวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนะครับมาเห็นตัวมาเบิ่งตนตัวเอานะครับนี่ แต่ก็ผู้ที่อยู่ไกลผู้ที่โทรมาถามเพิ่นนะครับแล้วก็บ่ทันในรอบก่อนๆนะครับ นี่แหละพี่น้องเฮามาเบิ่งเอา พุ่น ผมที่ผมทายลงนะครับก็เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ แล้วก็เปรียบเทียบกับหมองอื่นเบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดต้นตัวมันดีส่ำใดตามที่ผมเว้าหรือว่า อ่าไอ้สื่อต่างๆเพิ่นได้ ไปถ่ายหมองหันหมองนี้ให้พี่ให้น้องได้เปรียบเทียบเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็บ่แม่นว่าอ่าได้ย่องพ่อได้ พ่อได้หาได้สิบบ่แม่นนะครับบอกตรงๆเลยคือผมเน้นอยู่แล้วเน้นชมตัวจริงอยู่แล้วนะครับพี่น้องครับเป็นไดพอตามที่พี่น้องอ่าโทรหาคุยนำเป็นได
ครับ โอ้กระแสก็ดีถือว่าดีแล้วครับ เป็นครับ
ดีเนาะ
เป็นว่าคุณทางช่องเพิ่นหลายๆอีหลีละข้อนี้ก็ได้
โอ้ ยพี่น้องครับเบิ่ง
ที่เฮ็ดให้ ทุกคนได้รู้จักว่าอยู่บ้านสวัสดีนี่ก็มี กล้วยมีอย่างดีๆคือกัน
ครับ
ครับ ก็รู้สึกว่า โอ้ขอบคุณหลาย
ทางอื่นทางไกลเฮามาจากทางอื่นทางไกลเฮากับมาหามาเห็นเนาะพอเนาะ
ๆไปก็ได้ ครับ
จากที่ว่าคลิปแรกที่ผมมาถ่ายเล่าว่าบ่เปิดนะครับ ก็จนว่าเพิ่นมาคุ้มเอาจนได้เนาะพอ
ครับ
<laughs>
ว่าจนว่าใจอ่อนบุนละ
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเฮาคือคือจังว่าล่ะครับคือจังหลายๆช่องหลายๆช่องทางหลายๆสื่อเพิ่นว่าล่ะครับอ่าให้มาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเพราะว่า อ่าได้มาเห็นมาฮอดมาเห็นมาเห็นความเฮาเห็นความตั้งใจของเพิ่นแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นดันด้นมาไกลนะครับ
มาหากันมาเห็นแต่แต่ในราคาที่ว่าไว้ก็คือราคาที่ว่าความอยากของไผมันคือว่าน่ะแต่ว่าคันเขามาหากันอีหลีกะ มันก็เว้ากันได้ทุกทุกคนทุกเจ้านั่นแหละครับจะไปคิดว่าอุ้ยเว้าบ่เว้าสูงแท้บ่แม่น
<laughs> ครับ
ครับมาเบิ่งมาหากันมาเห็นกันก็คัก
บ่ก็ก็
มักนักแม่นทนละ
ก็บ่แม่นก็บ่แม่นหม้องเฮาว่าเนาะ
ครับ
ก็บ่แม่นหม้องเฮาว่าธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับมันเป็นปกติล่ะ
มัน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 เป็นศาสตร์กับศิลป์
ครับ
มันเป็นศาสตร์และศิลป์พี่น้องเฮาในการพูดคุย
ครับ
ในการว่าง่ายๆว่า พ่อได้เว้านัวหัวม่วนพ่อได้ถามไทยพี่น้องเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นี่พี่น้องเฮาโอ้ยแน่นอนอีหลีครับ มื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ชมจักตัวพอ
มีสองครับที่ยืนเห็นอยู่นี่ล่ะ
สองเนาะ โอ้ เป็นจังไดค่าราคามันตัวจังสิ ตัวแรกนี่
ตัวนี้ก็ เปิดไว้อยู่สองหาครับ
สองแสนกับห้าหมื่นเนาะพอเนาะ
ครับ
สองแสนกับห้าหมื่นลูกเต้าเล่าไผเหรอคือพอจังสิ
เป็นเป็นลูกของเบิ้มครับ
เบิ่มพันล้าน
ครับ
เสียเบิ่มพันล้านอายุได้ครับพ่อ
อายุอยู่หนึ่งปีครับ หกเดือนนี่แหละครับนี่ตอนนี้
หนึ่งปีกับหกเดือน
ครับ
นะครับเนาะก็เป็นสิบกว่าสิบแปดเดือนเนาะ
ครับ
ใกล้ใกล้สิได้ ให้ว่าใกล้ยังน้อยไปเลี้ยงยังน้อยก็สิได้พ่อผสมเนาะพ่อเนาะพ
พูด่ละคันมันคันมันตามหลักของผมอีหลีผมก็สิควายนี่ต้องให้สองปี
อพ่อขยายพันธุ์ สอง
สองปีกับห้าเดือนถึงหกเดือนขึ้นไปผมจึงจะเริ่มผสม
อ่า ประมาณสองปีครึ่ง
ครับสองปีครึ่งขึ้นไปผมจึงจะผสม
จังจังผสมมัน ว่าง่ายคือให้ให้อย่างหน่อยๆคือเฉาคูแหลกล้น
แมนครับให้มันโลนเดียวกัน
อื
ตัวแม่บอกที่มันจังสิเจริญพันธุ์ได้เร็ว
ม ครับครับ
หลังจากที่เฮาเช็คซาวเช็คอุลตราซาวด์อีหยังเรียบร้อยแล้วว่ามันติดท้องมันแล้วพัฒนาโตของมันต่อ
อืมก็
บ่แม่นเอาจังว่าสองปีแล้วทับเลยควายมันจะลัง ตัวแม่บอกลังส่งลูกบ่เก่งหรอกครับพอพันธุ์จังได้กับบ่ปานใด
อืม คือไอ้ความเจริญพันธุ์ของเขาบ่สมบูรณ์เนาะพ่อเนาะ
ครับความเจริญแม่ของตัวแม่มันบ่บ่ทันได้เต็มร้อย
บ่บ่เต็มร้อยซะเนาะ อืมก็คือให้เขาได้อายุก่อน
ครับ
อย่างน้อยๆคือเฉียวเขาล้นซะก่อน
แม่นครับ
อืมแน่นอนพี่น้องเฮานี่นี่นี่ก็เป็นความรู้นะครับประดับความรู้เฮาไปเราก็พิจารณาในข้อควายเจ้าของว่าเป็นจังไดนะครับ
อดใจได้อีหลีก็สามปีพุ่นละ <laughs> มันจังมันจังของแท้อีหลี
คันคันอดใจได้เนาะพอเนาะ
ครับ แต่ว่าทุก
เท่าไหร่ก่อนนี่สองเท่าไหร่ก่อนนี่
สองแสนห้าหมื่นครับ
สองแสนกับห้าหมื่นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับครับ เว้าต่อรองกันได้
อ่าปี ปีหกเดือน
ครับ
ปีหกเดือนพี่น้องเฮาโอ้ผมเบิ่งกระดูก
ต่อรองกันได้
กระดูกแข้งขาเขาบ่เนี่ยเข่าท้ายเข่าหางโอ้ พี่น้องเฮาแน่นเปี้ย อันนี้ในสายตาผมคือตัวนี้ยังตกทำเลี้ยงจากเกียรติเล่าอยู่ด้วยนี่พี่น้องเฮา จากเกียรติที่พอเกียรติเล่าเคยเลี้ยงนี่นี่
อืม
แต่ว่าก็ ถือว่ากระดูกกระเดี่ยวเนาะพอเนาะ
กำลังที่ขึ้นมาแล้วกระดูกโครงสร้าง
มาดี อัตลักษณ์เขาได้พอเป็นไดได้การบ่
คัก อัตลักษณ์
ตาแต้ม
แต้มจ้ำ
โอ้หัวจะมาโหนกคักโหนกเนี่ย <laughs> ป้า
ข้อ อืม เอิกเท้าใหญ่
แต่ว่าทางทางเขาทางเขาเขาสิบ่เปิดไปไหนเนาะพอเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเฮาเว้า เฮาเว้าเป็นกลางๆเว้าเป็นกลางๆคืออ่า ทางเขาเขาบ่เปิดปานใด
ครับ
แต่ว่าหัวเขานี่พี่น้องเฮาเบิ่งโลด
นาโนก
หัวกระบาลโหนกใหญ่
เอิกเท้ากว้างใหญ่
เออเผาใหญ่
เล็บจิก
เล็บดีจิกดีแข้งขาดี
ครับ
พูดน่ะปากใหญ่อัตลักษณ์ตาแต้ม
โอ้กินเก่งเดี๋ยวเพิ่นนี่ก็ได้
แก้มจ้ำข้อสองอ่องใหญ่ โอ้สไตล์เบิ่มพันล้านคือชัดเจนแล้วเนาะพอเนาะ
ครับ
สองแสนกับห้าหมื่นที่พี่น้องโอ้ที่พอวะ
ครับผม
โอ้ พี่น้องครับ สูงเด้พอสูงเด้
ความสูง
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
สามสิบเท่าไหร่เฮาวัดว่าหัน สามเอ็ดสามสามสองบอกคือเท่าไหร่
สามสองครับ
สามสองเนาะแต่ว่าก็
ครับ
ความวัดเฮาวัดบ่คือกันเนาะแต่อยู่นี่วัดมาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อพื้นปูน
เป็นข้วยนา
นะครับนี่วัดอยู่หันนะครับนี่ ได้การอยู่พี่น้องเฮาก็เบิ่งรถอีพอสูงเท่าไหร่นี่
ผมสูงร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าแต่ว่าก็บวกรองเท้าบูทไปได้ไหมล่ะ <laughs>
<laughs> บอกเท่าพุทธ
พูดนะพี่น้องเฮาโอ้ได้การได้การได้การยาวตัวนี้ลำยาวแข้งขาดีใหญ่กระดูกใหญ่
หนา เป็นกล้วยหนาด้วยครับ
ลำยาวนะครับเนื้อหนังดีเนื้อหนังหนังหนา
หนังหนาเลี้ยงง่ายโพดกล้วยแนวนี้
ครับ พูดนะยืนเบิ่งเขายืนแล้วครับพี่น้องเฮาพูด โอ้ยหันหันหันไทยพ่อหันไทยไม่ผมไทยบ่เนี่ย เนี่ยเบิ่งพูด
ก็
พูดนะพี่น้องครับดากบานเปิ้งเซิงพี่น้องเฮาแต่ว่าเต็มน้ำเลี้ยงนี่ผมก็ว่าสิคักอยู่แล้วเนาะ
ไว้กันเต็มเรียก หมู หมูให้มันสร้างน้อยผู้บัน
โอ้ย ขวัญไม่ห่างเปิดสินไม่คูพี่น้องเฮาแต่ว่าขวัญขวัญนี่บ่ค่อยมีที่พอเนาะลูกเบิ่มเนาะ
ครับ ครับขวัญขวัญด้านหลับไทยนี่บ่ค่อยจับ
ครับแต่ว่าหามเงินหามทองมีเนาะ
แมนครับ
หามเงินหามทองมี โอ้ ยกดีพี่น้องครับ
ขวัญสองทางมีข้างมีตัวหนึ่งขวัญสองเพิ่นก็ได้
ขวัญสองทางมีเนาะ
ครับ
ให้ว่าหาเงินหาทองมีครูเลยเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องครับเบิ้ง คุณนะ นี่ดิ สองทางไหม ได้การได้การพี่น้องเฮาเอิกมะพร้าวใหญ่อัตลักษณ์นี่ชัดเจนแห้ง
ครับ
สีเหลืองหุ้ยเลยครับพี่น้องครับ มาเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ้งตัวจริงแต่ว่าราคาเฮาก็คุยกันได้คือเก่าเนาะพอเนาะ
คุยกันได้คือเก่าครับ
คุยกันได้แต่ว่าเน้นเน้นคือพอว่าเนาะมาเบิ้งตัวจริง
ครับ ครับ
เราอยากให้
เนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วงควายตัวนี้
เราอยากให้พี่ให้น้องนะครับมาเห็นมาเบิ้งตัวจริงเอานะครับจังคุยกัน
แน่นเปี้ย ครับ
เนี่ยพี่น้องเฮาเอาไปเบิ้งตัวต่อไปเฮา ผูกไว้พอมันถึงว่าวะน่ะ
บ่
ตี มาเบิ้งตัวนี้ถ่าซ้ำเล่ามาเหมือนพี่น้องเฮาเอ้ย ปะโทปะโทปะโท กว่าจะได้มาเหี่ยวเหี่ยวดีจัง ข้อป๊าดเข่าข้อไหมตัวนี้ไหม ลูกเต้าเล่าไผ่ละพอเนี่ย
ตัวนี้เป็นลูกของดาวเหนือนะครับนี่
แม่สายผิวดอน
ครับลูกดาวเหนือครับ
<laughs> อันนี้หางนี่หดน้ำไม่ไม่ได้ไปน้องขนาดหางหดน้ำด้วยนี่ ตัวหันกับหางหดน้ำนะครับวันนี้อาบน้ำให้เขาด้วยครับนี่
อาบน้ำตอนแรก
มันออกออกออกมามันมันมันอยากห้อนเนาะพอเนาะ
ครับ
โอ้เอาไม่พอเอายืนไหมยืนไหมยืนให้พี่น้องได้เห็นดีๆขาหลังมัน
จับสูงพอ พอถอยนิดหน่อยพอ
อึ๊บ
พอ
โอ้โทษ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 หลายปันไดพอถามขาก่อน
พอ ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ สี่แสนหกครับ
สี่แสนกับหกหมื่นนะพอเนาะ
ครับผม
สี่แสนกับหกหมื่นเป็นควายอายุ
ตอนนี้อายุได้ หนึ่งปี หนึ่งปีกับ แปดเดือนครับ
ปีแปดเดือนนะพอเนาะ
ครับ
ปีแปดเดือนพี่น้องเฮาความสูงก็ร้อย
ความสูง
สี่สิบ สี่สิบเท่าไรพอหัน
สี่สิบ สี่สิบบวกครับ
สี่เอาเป็นสี่สิบเอ็ดแต่ว่าประกันได้สี่สิบเลยพอเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับ
พี่น้องเฮาเบิ่ง โอ้ พี่น้องเบิ่งเอา มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิว่าผมย่องนะครับอย่าอย่าว่าอย่าว่าอย่าว่าผมย่องเถอะ ผมก็เป็นซื่อล่ะผมก็บ่ได้บ่ได้ว่าได้หาได้สิบดอกพี่น้องครับแต่ว่าอยากให้พี่ให้น้องนะครับผู้ผู้เบิ่งสายพัฒนานะครับมามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับ
เดี๋ยว
มันสมค่าสมราคาสมที่เพิ่นเว้าที่เพิ่นเปิดบ่พี่น้องเฮาเอ๊ะพอตัวนี้ให้ผมถามซะก่อนได้มาแต่จังได๋นอนี่เนาะคือได้คือสายตามันคือโพดคือโพดแต่คนนี่ไหม
ตัวนี้ผมซื้อออกมาจากฟาร์มเพิ่นแต่โดนแล้วตัวครับ
โอ้พ่อพ่อได้แง้มให้พี่ให้น้องได้ฟังนำบ่ไปเอามาจากไสนี่
ผมซื้อออกมาจากฟาร์มของเปียมชัยฟาร์มครับ
โอ้ยของไอโซ่
ครับ ผมซื้อออกมาจากเปียมชัยฟาร์มครับ
อืม โอ้พี่น้องเฮา ลูกดาวเหนือ
ครับ
ออกมาจากอ่าให้ว่ามาจากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะพอเนาะ
ครับ
นี่ ของของของไอโซ่นะครับนี่ ก็ บ่รู้ว่าเป็นลูกคอกเพิ่นบ่ล่ะแต่ว่าก็แฮง ก็คือเฮาไปได้มาจากหันเนาะ
แม่นครับ
ไปแบ่งไปปันเพิ่นมาเพิ่นปันเฮามา
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาผมบ่อยากพากเลย เบิ่งเอาซะ ร้อยสี่สิบเอ็ด ร้อยสี่สิบนี่เบิ่งเอาซะ นั่นเราหางมันน่ะเบิ่งเอา
พอแล้วพอแล้ว
แม่ พี่น้องเฮาเพิ่น เบิ่งไทยบัดนี้ครับเบิ่งแล้วผมให้พี่น้องเบิ่งไทยครับ
พอพอพอ
โอ้ขนแม่ห่างเปิดสินคูเลย
ตัวนี้เนื้อหนังดี
เนื้อหนังไทยเอาเผาตัด โอ้ไทยบักนาวตัดพี่น้องเบิ่งเอา ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหางเขา บ้า ตัวนี้ไหมว่า คือปวดแต่ละ เล็บนี่ว่าสนิทแจ้งนี่พอเนาะ
บ่ครับ
เล็บธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติของเพิ่นเลยครับ
อ่าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผมก็สิบ่เว้าดอกครับเล็บนะแต่ว่าก็ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ
บ่ได้ปรุงได้แต่งอีหยังดอก
อ่านี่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 
บ่ได้ปรุงได้แต่งอีหยัง
ครับเบิ่งเล็บน้อยบัด
ให้แต่ยา
เบิ่งเล็บใหญ่แล้วก็เบิ่งเล็บน้อยพร้อมนะครับ
กับน้ำกิน
นี่ ก็ออกจากนี้เฮาก็เขานอนคอกเนาะพอ
ครับ
ก็บ่ทันได้แต่งเล็บนี่บ่ทันได้แต่งก็ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับนั่นเบิ่งเอา โอ้
ได้ยินเสียงเครื่องบิน
โอ้ยหัวแม่ ท้ายสูงก็หนา หัวก็ยังสูงก็ท้ายอีกให้พี่น้องอ่านมึงเอาเนาะ
พอแล้ว ครับ
โอ้เท่าไรก็พอละค่ะ
สี่แสนหกหมื่นครับ
สี่แสนหกหมื่นพี่น้องเฮาแต่ว่าราคานี่ค่ะมาคุยอยู่หน้าคอกพี่น้องครับ
บอกกันได้คุยกันได้ครับหนาคอก
มาคุยกันได้มาคุยกันได้อาจจะขนาดตัวที่ผมว่ามาถ่ายรอบก่อนว่าบ่เปิด พี่น้องก็ยังมาหยาดไป
ครับ
จังซั่นแล้วลูกยังก็พอต่อก่อนเฮ้ยเม็ดเงินสิฮะ
ลูกเม็ดเงินครับ
เนาะ
ตัวนั้นลูกเม็ดเงิน ตัวนี้ลูกดาวเหนือ
ลูกดาวเหนือ
ตัวนั้นลูกเบิ้ม
ตัวว่าตัวแรกลูกเบิ้ม
ครับ
ตัวว่าหันนี่ลูกเบิ้ม
ครับ
ตัวนี้ลูกดาวเหนือ โอ้พี่น้องครับอยากให้พี่ให้น้องมาเบิ้งตัวจริงได้พี่น้องครับเนี่ย อ่าถือคือแพงก็ได้มาจับมาใบสักก้อนเด้อพี่น้องเด้อ
เราเลี้ยงแผ่นหลังเนี่ยโก้พุ่นละ ถึงมองจุดได้ก็ได้
อืม เบิ้งพี่น้องครับ เบิ้งหางนี่ผมจับหางกันเลย อืม โอ้ ลามลามมิลีลามมิลี ลามต้นตัวก็ดีลำยาวแห้งหางลามครับ พูดนะ ลูกดาวเหนือข้อยกข้อกายดี
ครับ
โอ้เที่ยวเลี้ยงเต็มนี่มันอยู่ได้ดีพอเนี่ย
ว้ายขันเต็มก็ดีเด้อ ครับ
เบิ้งเบิ้งทางเอิกเขาก่อนเดี๋ยวลูกยอดเบิ้งหน้าตาเขาก่อน
พอแล้ว
อัตลักษณ์นี่ไม่ต้องถามเนาะพอเนาะ
ครับ
มันชัดอยู่แล้ว
มันชัดอยู่แล้ว
ชัดอยู่แล้วหัวตัวนี้อ่องผูกบัวผมตัวนี้เนาะ
<laughs>
แม่นบ่แม่น
ครับ
อ่องข้างล่างผูกบัวแน่นะครับ เบิ้งเอิกมะพร้าวเขา โอ้ยไปพอจุงเขาคอกให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ้ง
ไป
มันเป็นจังไดมันงามมันจังไดจังได เบิ่งแน่ เออ เอาพี่น้องมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องอ่าโทรมาสอบถามแล้วก็ผมเน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ้งมาเบิ้งตัวเอานะครับ อ่าควายงามเมืองขอนแก่นเฮานะครับบ้านสาวิถีเฮานี่ล่ะพี่น้องครับเอาพี่น้องมักตัวใดก็จังโทรมาสอบถามนะครับ กับเจ้าของควายเล่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ